สะดวกรวดเร็วดีครับผม
พอเป็นคลินิกพิเศษเนาะเราก็มีเวลาได้คุยกับคุณหมอ
การรักษาพยาบาลที่นี่ก็ได้มาตรฐานดีครับ
ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงครับ
ครับปัจจุบันโรงพยาบาลนครพิงค์เราเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาด 700 เตียง มีพื้นที่ในการดูแลอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน แล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในแต่ละวันครับเรามีผู้มารับบริการในแผนกผู้ป่วยนอกอยู่ที่ 3,000 ถึง 3,500 คนต่อวัน ในแผนกผู้ป่วยในเนี่ยเราก็มีอัตราการครองเตียงอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 120% ทำให้ มีความยากลำบากในการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคิวผู้ป่วย ความแออัดในแผนกผู้ป่วยนอก ดังนั้นโรงพยาบาลนครพิงค์จึงได้ริเริ่มในการจัดตั้งคลินิก SMC ขึ้นมาครับ
คลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการโรงพยาบาลนครพิงค์หรือ Special Medical Clinic เริ่มเปิดบริการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 ครับ โดยมีวัตถุประสงค์ในการเปิดให้บริการ เพื่อลดความแออัดของผู้รับบริการในเวลาราชการที่มีเป็นจำนวนมากนะครับ รวมถึงเป็นทางเลือกให้กับผู้รับบริการ ที่สามารถเข้าถึงแพทย์เฉพาะทางได้ในราคาที่ไม่สูงเกินไปนะครับ ก็สามารถ คนส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงบริการอันนี้ได้ที่มีมาตรฐานนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับ ปัจจุบันเราเปิดให้บริการ SMC หรือคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกราชการเนี่ยในสาขาหลักครบทุกสาขานะครับ รวมถึงได้เปิดบริการเพิ่มเติมในสาขาของ รังสีวิทยานะครับ รังสีรักษา ทันตกรรม และเวชศาสตร์ฟื้นฟูครับ
เหตุผลที่มาของ SMC ก็คือว่าผู้ใช้บริการในช่วงวันธรรมดาที่มันค่อนข้างเยอะครับเลยก็เลยมาใช้ในช่วง นอกเวลาราชการหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์
เลือกที่จะใช้ SMC เพราะว่า ได้คิวเร็วแล้วก็ คุณหมอดูแลดีค่ะ
มั่นใจในความ เป็นมืออาชีพของโรงพยาบาลและก็เครื่องไม้เครื่องมือและ ของตัวบุคลากรรวมทั้งคุณหมอเลยครับ
บริการดีค่ะ คุณพยาบาลให้คำแนะนำที่ดีนะคะ แล้วก็ห้องที่พักสะดวกสบายค่ะสะอาด
รู้สึกว่าสะดวกค่ะ มาเวลาไหนก็ได้อะค่ะ ประทับใจค่ะ
รู้สึกประทับใจดีครับผม ถือว่าดีมากเลยครับผม
ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา เป็นไปด้วยดีนะครับ ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ และมีแนวโน้มเพิ่มจำนวนมากขึ้นในแต่ละปี ขณะเดียวกันโรงพยาบาลก็มีรายรับที่เพิ่มขึ้นครับ
ครับในปัจจุบันคลินิก SMC ของเราเองเนี่ยก็ได้รับ ความสนใจมากขึ้นนะครับประกอบกับเสียงเรียกร้องของพี่น้องประชาชนในการที่อยากให้เราเพิ่มเติมสาขาให้ครอบคลุมมากกว่าปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นแผนในอนาคตเนี่ยโรงพยาบาลนครพิงค์เองเราพยายามที่จะจัดบุคลากรเพิ่มเข้ามาในคลินิกเนี่ยให้มีความครอบคลุมมากขึ้นครับ ใน อนาคตเองเนี่ยนอกจากเรื่องของบุคลากรที่จะเติมเข้าไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือครับเรื่องของอาคารสถานที่ที่เราตั้งใจที่จะ ให้เกิดการอำนวยความสะดวกที่เพิ่มขึ้นของผู้มารับบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ป่วยทั่วไปหรือคลินิก SMC เองก็ตามครับ ก็หวังว่าคลินิก SMC เนี่ยจะเป็นทางเลือกของพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งครับ ในการที่จะสามารถเข้าถึงบริการใน ช่วงเวลาที่ตนเองสะดวกนะครับสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ